สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวรถยนต์สุดฮอตจากค่าย Honda ที่ถือเป็นหัวใจของตลาดรถยนต์ซีดานขนาดเล็กในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน กับรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Honda City 2026 ซึ่งถือเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ ที่มาพร้อมความสปอร์ตหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda City 2026 มาพร้อมกับการออกแบบใหม่หมดจดที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง Accord และ Civic ตัวถังภายนอกถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น เส้นสายคมชัดลู่ลม และแฝงความพรีเมียมทุกมุมด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้าแบบโครเมียมรมดำขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED แบบ Full LED พร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบเป็นเส้นเรียวให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มช่องรับลมและครีบรีดอากาศที่ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีมิติเส้นคมขวางรับกับกระจังหน้าอย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ต่อเนื่องจากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้าย ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตและดูแข็งแรงมากกว่าเดิม ด้านท้ายของ City 2026 ก็ถูกปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยกว่าเดิม โดยเฉพาะไฟท้าย LED แบบ C-shape ที่ให้ลุคคล้ายรุ่น Civic รุ่นใหญ่พร้อมสปอยเลอร์ขนาดเล็กและ diffuser ตกแต่งโครเมียมให้ความรู้สึกหรูมีระดับ เสาอากาศครีบฉลามช่วยเพิ่มความล้ำและปรับแอโรไดนามิกให้ดีขึ้น ในภาพรวมดีไซน์ใหม่ของ City รุ่นนี้ดูลงตัวและมีความหรูหราขึ้นชัดเจน เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่รถซีดานสำหรับคนทำงานหรือครอบครัวเล็กอีกต่อไป แต่ยังเป็นรถที่สะท้อนรสนิยมของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความสวยและเทคโนโลยีในคันเดียว มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารครับ ภายในของ Honda City 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดวัสดุตกแต่งใช้โทนสีดำผสมสีเทาเมทัลลิก เพิ่มความพรีเมียมในทุกจุดแผงคอนโซลหน้าออกแบบให้มีความกว้าง ดูสะอาดตาและใช้งานง่ายขึ้นจออินโฟเทนเมนต์กลางแบบลอยตัว Floating Screen ขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบสั่งงานด้วยเสียง พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่แบบ 3 ก้านพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าและออกแบบให้กระชับตัวมากขึ้น เบาะหลังให้พื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวางพอสมควร มีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่องชาร์จ USB-C สำหรับอุปกรณ์มือถือของทุกคนในรถ หน้าปัดผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Full Digital TFT Display ขนาด 10 นิ้วสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ เช่น Eco Normal และ Sport พร้อมแสดงข้อมูลสำคัญเช่นความเร็วอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและการทำงานของระบบไฮบริด ระบบเสียงในห้องโดยสารใช้ลำโพงคุณภาพสูง 8 จุดให้เสียงใสและชัดระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา และแน่นอนมีระบบกรองอากาศ PM 2.5 เพื่อสุขภาพที่ดีกว่าระหว่างการเดินทาง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของภายในรุ่นนี้คือ ความรู้สึกที่หรูขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้าเทียบกับ City รุ่นก่อนก่อนเรียกได้ว่าคราวนี้ Honda ตั้งใจให้ City ก้าวข้ามภาพลักษณ์รถคอมแพคไปสู่ความเป็นมินิลักชัวรี่ซีดานอย่างเต็มตัว มาดูกันที่หัวใจหลักของรถกันบ้างครับ ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda City 2026 มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาและแบบ e:HEV Hybrid รุ่นเครื่องยนต์เบนซินใช้เครื่อง 1.5 ลิตร DOHC i-VTEC ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 121 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้ราบรื่นและประหยัดเชื้อเพลิง ส่วนรุ่น e:HEV Hybrid เป็นขุมพลังที่ใช้เทคโนโลยี IMMD Intelligent Multi-Mode Drive แบบเดียวกับ Honda Accord Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 125 แรงม้าแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ถึง 253 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้สำหรับรถขนาดนี้ ระบบไฮบริดของ City รุ่นใหม่นี้สามารถสลับการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ได้อย่างอัตโนมัติ โดยจะใช้พลังงานไฟฟ้าในช่วงความเร็วต่ำเพื่อประหยัดน้ำมัน และใช้เครื่องยนต์เมื่อขับทางไกลหรือเร่งแซง ทำให้ได้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 27-30 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมาก ช่วงล่างของรถได้รับการปรับจูนใหม่ให้ขับสนุกและมั่นคงกว่าเดิม พวงมาลัยตอบสนองไวเข้าโค้งได้แม่นยำเสถียรภาพขณะขับด้วยความเร็วสูงดีขึ้นชัดเจน เสียงรบกวนในห้องโดยสารลดลงด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงรอบคัน สำหรับระบบความปลอดภัย Honda City 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่รวมฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงมากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ CMBS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยรักษาเลน LKAS ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง RDM ระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบช่วยถอยหลังและกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติและเซ็นเซอร์จอดรอบคันช่วยให้ขับในเมืองง่ายขึ้นมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องขับในพื้นที่แคบๆ หรือจอดรถในห้างทุกวัน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นเช็คตำแหน่ง สั่งล็อกรถ เปิดแอร์ล่วงหน้าหรือดูประวัติการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ ส่วนราคาของ Honda City 2026 นั้นขณะนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในไทย แต่ถ้าอิงตามแนวโน้มในต่างประเทศ คาดว่าราคาจะอยู่ในช่วง 700,000 ถึง 950,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซิน และอาจแตะ 1,50,000 ถึง 1,150,000 บาทสำหรับรุ่น e:HEV Hybrid ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และรุ่นย่อย ในแง่ความคุ้มค่าต้องบอกเลยว่า City 2026 เป็นรถที่ตอบโจทย์ครบมาก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยขึ้นสมรรถนะที่ดีขึ้นภายในที่หรูหราและเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับรถยุโรป แต่ราคายังจับต้องได้เหมาะกับทั้งคนทำงานครอบครัวขนาดเล็กและผู้ที่ต้องการรถคันเดียวจบทุกการใช้งาน และนี่ก็คือรีวิวเต็มของ Honda City 2026 จากช่อง F Auto Garage รถที่พัฒนาขึ้นในทุกมิติตั้งแต่ความสวยสมรรถนะความปลอดภัยไปจนถึงความประหยัดถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่องและคุ้มค่า รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในปี 2026 ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage ของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ